ส่วนป๋าปิ่นณัฐนันท์ค่ายทีวีซีนอกจากจะเตรียมเอาใจแฟนๆกับละครอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ขุนศึกที่จะส่งมาลงจอให้ได้ชมกันฤกษ์ดีหนึ่งพฤษภาคมนี้แล้ววันนี้ยังขนทัพนักแสดงทั้งสาวเบนซ์พรชิตา กิกดนัย เก่งชัชวาลและสองน้องใหม่ใบเฟิร์นและหวานหวานมาชวนแฟนๆทำบุญใหญ่ในโครงการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติณลุมพินีสถานประเทศเนปาลกับการร่วมบริจาคแผ่นทองและเหรียญพระพุทธเจ้าน้อยกันอีกด้วยค่ะและเอาเอาใจกันสุดๆกับเบื้องลึกเบื้องหลังของละครฟอร์มยักษ์ขุนศึกที่เหล่ากองทัพนักแสดงทั้งอ้ำอธิชาติ ตุ้ยเกียรติกมลน็อตวรฤทธิ์โกศินทร์ราชกรม กิฟต์วัฒนะพลอยเชอร์มาน เบนซ์พรชิตาและน้องหวานหวานเขามาเปิดอกเผยหมดเปลือกถึงความยากลำบากของสารพัดฉากอลังการงานสร้างเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่ายกันในเปิดกองวิกสามขุนศึกอาทิตย์นี้บ่ายสองโมงครึ่งพลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
และตอนนี้ชาวราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เตรียมตัวไปกระทบไหล่คนดังของช่องสามกันได้ ทั้งพี่ต่ายณัฐพลณัฐรัตน์จินนี่น้องเอสเตอร์ แล้วก็ตุ้ยเกียรติกมลพร้อมกับพบหนุ่มหล่อจาก เอ็ม ไทยแลนด์นะคะ ในคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรที่สนามโรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ